เฮ้ยมันไม่ได้ดูกระแดะหรือมันไม่ได้อะไรเขาโยนคำถามมาเป็นภาษาไทยใช่ไหมเราตอบเป็นภาษาอังกฤษไปเลย Oh my god โคตรยาก <coughs> เสียงแหบเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคำนี้จี episode นี้เราจะมาพูดถึง tips and tricks เกี่ยวกับภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แต่ว่าขอ disclaimer ขึ้น disclaimer ตัวใหญ่ๆเลยว่า อันนี้เป็น personal tips ของ จีเองคนเดียวนะ คือมันมีวิธีการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อีกเยอะมากเลย แล้วคือแต่ละคนอ่ะก็เรียนภาษาอังกฤษ คือมันต้องมีเทคนิคสำหรับแต่ละคนเองจริงๆนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเทคนิคของจีที่จีใช้มาแล้วรู้สึกว่าโอเค work ได้ผล แล้วก็อยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังจริงๆ แล้วก่อนจะทำวิดีโอนี้นะคะ ก็คือมีคนแบบทักเข้ามาถามใน DM Instagram เยอะมากว่าฝึกภาษาอังกฤษยังไงทำยังไงให้ใช้ภาษาอังกฤษได้ทุกวัน หรือว่าทำยังไงให้ accent ดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็นี่ก็ต้องสารภาพว่างานเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาตอบ DM ทุกๆคนนะคะ แต่ว่าจริงๆเราก็เห็นแบบคนถามเข้ามาอยู่นะ เราก็เลยแบบรวบรวมมาเป็น Q&A เลยละกัน วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามเกือบทุกคำถามที่คนส่งเข้ามาถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็โอเค เริ่มต้นด้วยคำถามแรกเลยดีกว่าค่ะ มีน้องถามเข้ามาว่าต้องเรียนอินเตอร์เท่านั้นไหมถึงจะเก่งภาษาอังกฤษ topic นี้เรารู้สึกว่าโอเค เป็นที่ข้องคาใจสำหรับทุกคนมาก เพราะว่าเคยมีคนบอกมาเหมือนกัน หรือว่ามีคนคอมเมนต์มาว่า อ๋อ เป็นเพราะเรียนอินเตอร์แหละเลยเก่งภาษาอังกฤษ แต่จริงๆแล้วไม่นะทุกคนเราไม่ได้เรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็ก ถามว่าทุกๆคนที่เรียนอินเตอร์เก่งภาษาอังกฤษไหม พูดได้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเก่งภาษาอังกฤษ แล้วถามว่ามีคนที่เก่งกว่าจีมากๆไหม มีเยอะมากทุกคน คือจีก็ถือว่าเป็นแบบ normal average เลย แต่คือเราว่าไม่ มันไม่ควรจะแบ่งแยกระหว่างว่าโอเคเรียนอินเตอร์หรือไม่ได้เรียนอินเตอร์ การที่เราเรียนอินเตอร์ไม่ได้แปลว่าเราจะเก่งภาษาอังกฤษค่ะทุกคน เรารู้สึกว่ามันอยู่ที่การพัฒนาของแต่ละคนเองด้วยเนาะ แต่ว่าข้อดีของการเรียนอินเตอร์เนี่ยมันอยู่ที่การที่เขาได้สร้าง environment ให้ทุกคนได้ฝึกใช้ คือเหมือนเขาบังคับให้ทุกๆคนน่ะฝึกใช้ภาษาอังกฤษด้วย มันก็เลยแบบ จำเป็นจะต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่ทุกวันต้องฟังพูดอ่านเขียนมาแบบทุกชั่วโมงของชีวิตในการเรียนอะไรเงี้ย มันก็เลยได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะ พอมันได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเค เริ่ม fluent เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเขาแบบคุ้นชินภาษาอังกฤษมากๆ ฉะนั้นตอบคำถามนี้เลยว่าไม่เกี่ยวค่ะ เรารู้สึกว่ามันอยู่ที่คนคนนั้นเองว่าจะสร้าง environment การพูดภาษาอังกฤษยังไง ซึ่ง สำหรับใครที่เขาเรียกว่าอะไร คือเราอยู่ประเทศไทยแล้วมันไม่ได้มีโอกาสจะพูดภาษาอังกฤษเยอะขนาดนั้น เรารู้สึกว่ามันอยู่ที่การแบบเลือกเสพสื่อของเราเองด้วยแหละว่าเราติดตามข่าวเป็นภาษาอังกฤษไหม เราเสพโซเชียลมีเดียเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า หรือว่าเราแบบหาหนังสืออ่านเป็นภาษาอังกฤษไหม เราคิดว่ามันเป็นการแบบพัฒนาตัวเองเลยว่าแบบเราจะขวนขวายใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าเราจะหาเรื่องใช้ภาษาอังกฤษของเรายังไงในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ มีคนถามเข้ามาว่า ฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษควรเน้นโฟกัสไปที่เรื่องอะไรมากกว่ากันคะ อันไหนสำคัญที่สุด โหคำถามนี้เหรอ คือมันสำคัญทุกอันน่ะ มันแยกกันไม่ได้อยู่แล้ว การที่เราจะเรียนหนึ่งภาษา หรือว่าการที่เราอยากเก่งหนึ่งภาษาเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะต้องใช้ทุกๆอย่าง ฉะนั้นทุกๆอย่างมันสำคัญค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีอันที่ง่ายหน่อยยากหน่อยมันแล้วแต่คนจริงๆนะ บางคนแบบชอบฟังหรือว่าฟังแล้วรู้สึกว่าโอเคมันเข้าหัวเก่งมากขึ้น หรืออย่างบางคนเนี่ยต้องพูดออกมามันถึงจะเก่งหรืออย่างบางคนก็ต้องเขียนมันถึงจะจำเข้าไปในสมองได้ คือรู้สึกว่าแต่ละคนเขามีวิธีของเขาแตกต่างกันออกไปเนาะ ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่ต้องไป judge อันนั้น ใครเก่งอันไหนทำอันนั้นก่อนเลย แค่ได้ทำหรือว่าแค่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเรารู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว อย่างนั้นเรามาแบบลอง dissect แต่ละอันเลยว่าเราพอจะแบบ improve ในแต่ละ area ยังไงได้บ้างใช่ป่ะ คืออย่างจีเองจีรู้สึกว่าการฟังอ่ะมันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วเราเองก็ยังใช้อยู่ทุกวัน คือ การฟังมันพูดง่ายๆ พูดตรงๆ มันแบบไม่ได้ใช้ effort เยอะขนาดนั้นทุกคน เราแบบเปิด YouTube เราเปิด Spotify เราฟังเพลง เราฟัง podcast อะไรได้หมดเลย แค่ได้ฟังอ่ะก็รู้สึกว่าดีแล้ว แล้วอันเนี้ยเป็นแบบ personal tips ของเราเองนะ คือเราอ่ะเคยอ่าน article อันนึงแล้วเขาบอกว่าคนเราอ่ะจะฟังอยู่แม้กระทั่งตอนนอนเว้ย แล้วแบบ brain เราอ่ะสมองของเรามันจะแบบ process อยู่ตลอดเวลาใช่ปะซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเออ work มากสำหรับเรา เพราะว่าเราเป็นคนชอบฟังเพลงเว้ย เราอ่ะจะเปิดเพลงภาษาอังกฤษฟังตลอดเวลา ก็คือบางทีอ่ะเราทำงานอยู่ใช่ป่ะ เราโฟกัสที่งานมาก ไม่ได้ฟังเนื้อเพลงเลยนะ แต่ว่าแบบเราพยายามให้แบบมันมีภาษาอังกฤษเข้ามาในหูตลอดเวลา หรือว่าอย่างบางทีอ่ะเราแบบนั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งเล่นแบบ Facebook Instagram Twitter ต่างๆ ใช่ป่ะ เราก็จะเปิดทีวีหรือว่าเปิดซีรีส์ค้างไว้ ให้เราอ่ะได้ยินคนพูดภาษาอังกฤษ เพราะเรารู้สึกว่าเออนั่นเป็นแบบวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เราแบบรู้สึกไม่ค่อยประหม่าเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยกลัวภาษานั้นเท่าไหร่ เพราะว่าเราอ่ะฝึกหูตัวเองให้ชินกับภาษานั้นแล้ว สมมติอ่ะตอนนั้นเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมคะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็ เปิดอนิเมะญี่ปุ่นค้างไว้เลยทั้งๆที่ตัวเองก็ถ้าไปอ่านซับก็ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง แต่ว่าโอเคมันทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ คนเขาพูดประมาณนี้ หรือว่าแบบเขาใช้ accent ประมาณนี้นะ เวลาถามคำถามใช้โทนประมาณนี้ หรือว่าแบบเวลาโกรธโมโห น้ำเสียงเวลาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยใช้ยังไงได้บ้าง แล้วแบบ context มันต่างกันไปยังไง ซึ่งรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันแบบ it's a plus เว้ย เพราะว่าการฟังมันง่ายที่สุด เราแบบไม่ต้องไปใส่ใจมันขนาดนั้นก็ได้ มันก็เข้าหูเข้าสมองเรามาเรียบร้อยแล้ว แล้วสำหรับการเขียนนะ ทุกคนก็อาจจะแบบเออการเขียนก็คงต้องเขียนเรียงความ เขียน essay เขียนต่างๆ นานาจีรู้สึกว่าไม่ใช่เว้ย เราอะพยายามจะ adapt ให้มันเข้ากับตัวเราหรือว่าสไตล์ของเรามากที่สุดใช่ไหม อย่างเราอะเราจะชอบแบบเขียนไดอารี่ เราจะแบบเขียนบันทึกว่าวันนี้เราไปเจออะไรมาบ้าง รู้สึกยังไง แต่ว่าแรกๆอ่ะมันก็อาจจะยากนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆใช่ป่ะ เราก็จะเริ่มคล่อง เราก็จะเริ่มแบบเขียนในสไตล์ของตัวเองมากขึ้น แรกๆอ่ะจำได้เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการ express ตัวเองออกมาเป็นอีกภาษาแม่งโคตรยากแบบไม่รู้จะ express ยังไง เพราะว่าเรายังไม่ชินกับภาษานั้น แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า ตัวตนของเราในภาษานั้นๆอะมันเป็นยังไง แต่ว่าพอทุกคนอะลองเขียนไดอารี่ลองแบบแค่เขียนความรู้สึกเลยอะอย่างยกมาเป็นตัวอย่างนะ แรกๆจีเขียนงี้เลยว่า โอเค today I went to school, today I met someone, someone, I felt happy today because I met this person, I did this, I achieved this คือทุกคนมันเป็นการฝึกที่เบสิกมากๆใช่ไหม แต่ว่าพอเราฝึกไปเรื่อยๆอะมันจะเป็น skill การเขียนของเราแล้วเวลาเราไปเขียนมันก็จะง่ายขึ้น อีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือการเขียนอะพอเราเขียนมา พอเราได้เขียนใช่ปะเราจะแบบเจอบางอย่างที่มันคลิกกับเราแล้วเราก็จะรู้ว่า อ๋อ เราชอบเขียนแนวนี้นะ หรือว่า ตัวตนของเราในภาษานั้นๆอะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเว้ย แล้วเราก็จะแบบได้ฝึกแล้วก็ได้แบบค้นพบอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลยที่แบบบางทีเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน เพราะอย่างภาษาอังกฤษอะจีเชื่อมาตลอดว่าแต่ละภาษามันมี culture ของมันอยู่ภายใต้นั้นใช่ปะ มันทำให้เรา create persona อีก persona หนึ่งขึ้นมาเว้ย แล้วแบบเราอาจจะค้นพบตัวเองที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยก็ได้ในภาษานั้นๆ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นข้อที่ดีมากๆนะคะ หรือว่าอย่างบางคนอะไม่รู้จะเขียนอะไรจริงๆนะแบบ เออภาษานั้นเราก็ไม่ได้ใช้ภาษานั้นขนาดนั้น หรือว่าถ้าไม่มีการบ้านไม่มี assignment ไม่ได้มี essay ที่แบบอาจารย์แบบสั่งมาให้เขียนอะก็ไม่รู้จะเขียนอะไรใช่ปะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่เรารู้สึกว่าทำเองแล้วมัน work มาก เพราะว่าอย่างเราเองตอนเด็กก็ไม่รู้จะเขียนอะไร เราเริ่มจากการฝึกเขียนเนื้อเพลง เพราะเราอ่ะเป็นคนชอบฟังเพลงมากๆ แล้วเราก็ชอบร้องเพลงด้วย เราอยากรู้ว่า เอ้ยเนื้อเพลงมันคือยังไง เพราะเราอ่ะไม่อยากร้องผิด เราก็เลยโอเค ไปปริ้นเนื้อเพลงออกมา แล้วก็เขียนตามเลยทุกคน เขียนแบบทุกๆคำทุกๆคำสะกด เขียนทุกเพลงที่ชอบอ่ะ เอาจริงป่ะแบบเพลงไหนที่เราชอบหรือว่าเพลงไหนที่เราแบบเออฟังแล้วมันอินมากๆ เราจะเขียนออกมา เขียนโดยที่แบบโอ้เขียนไปเมื่อยมือไป แต่รู้สึกว่ามันเป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากๆ เพราะแบบเราเขียนออกมาเราได้ spelling เราได้ vocab มากขึ้น เผลอๆเราได้แบบ meaning ของมันไปด้วย คือเราเข้าใจ context หรือว่าบางทีเราอาจจะเข้าใจ phrase ประโยคนั้นไปเลยว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันใช้อย่างนี้นะ อันนี้มันแปลว่าอย่างนี้ ซึ่งรู้สึกว่า work มากสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรนะคะ ลองเขียนเนื้อเพลงดูอาจจะเป็นทางที่ใช่สำหรับทุกคนเนาะ เรื่องการพูดเนี่ย มันอาจจะยากนิดนึง เพราะเราอยู่ในประเทศที่แบบไม่ค่อยได้สื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษเท่าไหร่เนาะวิธีการพูดง่ายๆที่สุดสำหรับเรานะ คือการบ่นกับตัวเอง คือเริ่มบ่นง่ายๆก็ได้ว่าแบบ oh my god what's happening อะไรประมาณนั้นก็ได้ทุกคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดูกระแดะหรือมันไม่ได้อะไร แต่มันเป็นการฝึกใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ เพราะเราไม่รู้จะใช้กับใคร ใครมีพี่น้องก็ฝึกพูดเล่นกับพี่น้องก็ได้แบบเขาโยนคำถามมาเป็นภาษาไทยใช่ไหมเราตอบเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเรารู้สึกว่ามันเป็นการฝึกพูดที่ง่ายที่สุดกับคนที่เรา comfortable ที่สุดคนที่จะไม่ judge เราคนที่จะไม่อะไรเราเรารู้สึกว่าเออมันต้องเริ่มฝึกพูดจากนี้แหละ ข้อต่อมานะคะ มีคนถามมาว่าช่วยแนะนำซีรีส์ภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ แล้วก็เวลาดูซีรีส์เนี่ยใช้ซับไทยหรือภาษาอังกฤษ โอเค พูดถึงเรื่องซับก่อน จีเป็นคนที่ติดซับมาก ถึงแม้ทุกวันนี้จะแบบเปิดแล้วแบบฟังเข้าใจทุกคำแล้วเข้าใจเนื้อเรื่อง แต่ว่ายังไงอ่ะเราก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ยมันดูโหวงๆ เราต้องการซับเว้ย หรือว่าแบบอย่างบางครั้งจริงๆนะ เราเจอซีรีส์ที่แบบหูย accent ฟังยากมากอะไรเงี้ย เราก็จะเปิดซับไว้เพื่อที่จะแบบให้เราได้เข้าใจว่า อ๋อ ใน accent นี้เขาพูดคำนี้อย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราแบบเจอคนเพื่อนต่างชาติที่มาจากแบบหลายๆประเทศเงี้ย เราจะได้ฟังเขาเข้าใจ คือรู้สึกว่าซับมันเป็นอะไรที่ง่ายทุกคนมันไม่ได้เสียเงินเพิ่มหรือมันไม่ได้อะไรเลย เรารู้สึกว่าเปิดซับค้างไว้ แต่สำหรับตัวเราอะเราเปิดซับภาษาอังกฤษตลอดนะ คือ เรา ไม่ค่อยอินกับการอ่านซับไทยสักเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่ามันจะต้องแปลซ้ำแปลซ้อนอะพอเรารู้สึกว่าเราแบบใช้ซับอังกฤษเนี่ยมันเป็นการแปลโดยตรง แล้วมันก็ฝึกให้เราคิดเป็นภาษาอังกฤษด้วย คือเราจะแบบเหมือน auto translate อยู่ในหัวเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆแล้วสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ได้แบบ comfortable กับการเปิดซับภาษาอังกฤษขนาดนั้น เรารู้สึกว่ามันมี tool กับมันมี extension ของ Chrome อะที่แบบเป็นซับซ้อน2อันก็คือมีซับไทยอยู่ข้างบนกับซับภาษาอังกฤษด้วย ฉะนั้นเราแบบสามารถดูไปพร้อมๆกันได้เลยว่าคำนี้ในประโยคนี้แปลว่าอะไร แล้วแบบใน context นั้นภาษาไทยมันแปลออกมาว่าอะไรอีกทีนึง รู้สึกว่า work มาก เพราะตอนนั้นเราเคยใช้กับภาษาญี่ปุ่น ซึ่งโอเคมันทำให้เราเข้าใจคำศัพท์ได้มากขึ้น เข้าใจ vocab ได้มากขึ้น แล้วก็เข้าใจ context ที่เนื้อเรื่องอ่ะมันดำเนินไปมากขึ้น จีไม่แน่ใจว่าแอปนั้นนะมันชื่อว่าอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นโลโก้ให้ตรงนี้นะคะ มันคือแอปนี้นะทุกคน ลองไปใช้กันดูรู้สึกว่า work มาก แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะแปลตรงตัวไปหน่อย เราพยายามเดาตาม context พยายามทำความเข้าใจด้วยตัวเองก่อนดีกว่า มันจะง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็แนะนำซีรีส์ หูแนะนำซีรีส์เหรอ เอาเป็นซีรีส์จากใน Netflix แล้วกันเนาะ รู้สึกว่าทุกคนน่าจะแบบ หาดูได้ง่ายอะคือซีรีส์อะทุกๆคนอะจะมีแนวที่ตัวเองชอบแล้วมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าถ้าให้เป็นแบบ neutral ที่สุดแบบกลางๆที่สุดนะแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดูแล้วเราประทับใจแล้วมันเป็นการใช้ภาษาอังกฤษที่ง่ายเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษจริงๆเลยนะ เรารู้สึกว่าซีรีส์อันดับหนึ่งในใจของเราอะคือ Modern Family มันเกี่ยวกับครอบครัวทุกคน แล้วคือ setting มันก็คือบ้านโรงเรียนต่างๆนานาพ่อแม่ทะเลาะกันพี่น้องทะเลาะกัน เฮ้ยมัน relate กับเรามากเว้ย เรารู้สึกว่านี่แหละพอเราหาจุดที่มัน relate ได้ใช่ปะเราจะแบบซึมซับภาษานั้นๆได้ง่ายขึ้น หรือว่าแบบพอเราหาอะไรเชื่อมโยงหรือว่ามันแบบ มันทำความเข้าใจง่ายแล้วเราเอามาใช้ในชีวิตจริงได้จริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีแนะนำมากนะคะซีรีส์ชื่อ Modern Family เป็นซีรีส์แนวแบบ comedy นิดนึงแล้วเป็นที่สำคัญคือมันเป็นซิทคอมทุกคนคือไม่จำเป็นจะต้องเริ่มดูตั้งแต่แรกจนจบหรือว่าแบบแต่ละ episode เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันขนาดนั้นคือสามารถเลือกแต่ละ episode แล้วมานั่งดู EP นั้นแค่นั้นก็ได้หรือว่าอยากข้ามหรือว่าอะไรก็ได้เรารู้สึกว่าพอมันจบใน EP นึงเนี่ยมันง่ายดี อีกอันนึงก็จะเป็น Brooklyn Nine-Nine เหมือนกันเป็นซิทคอมนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบสืบสวนเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจนิดนึงอันนี้รู้สึกว่าตลกมาก ได้โจ๊กได้อะไรได้แบบมุกฮาๆมาจาก character ใน Brooklyn Nine-Nine เยอะเลยค่ะ อีกอันนึงคือซีรีส์ชื่อว่า Kim's Convenience อันนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าแบบคุณพ่อในซีรีส์เนี้ยเขามี accent เกาหลีนิดนึง ซึ่งอาจจะฟังยากนะทุกคน แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น conversation ง่ายๆ ในบ้านเหมือนกัน คล้ายๆ Modern Family แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบ Asian นิดนึง เรารู้สึกว่าก็ตลกดีสนุกดีค่ะ อีกหมวดหนึ่งที่สำหรับใครที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมแนะนำ Riverdale กับ To All the Boys I've Loved Before รู้สึกว่ามันเกี่ยวกับ High School ง่ายๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังอยู่แบบมัธยมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ที่สนุกแล้วก็ดีต่อใจประมาณหนึ่งสามารถแบบหยิบมุกนู้นอันนี้เอาไปแบบเตาะผู้ชายจีบผู้ชายได้สบายมากทุกคนเลยคือมันจะมีโจ๊กแล้วมันก็จะมี culture บางอย่างของวัยรุ่นที่แบบเราสามารถเสพได้แล้วเราก็ทำความเข้าใจได้ว่าเฮ้ยวัยรุ่นอเมริกาเขาใช้ภาษาอังกฤษอย่างนี้กันนะบางคำอ่ะเราไม่เคยเรียนจากแบบ ที่เราเรียนมาเลยด้วยซ้ำเราเรียนจากซีรีส์เอาฉะนั้นมันก็ เป็น outlet หนึ่งที่ดีเนาะคำถามข้อต่อมาค่ะ ชอบ accent พี่จีมากเลย ฝึกยังไงให้มี accent อย่างนี้คะ โห ฝึกยังไงให้มี accent อย่างนี้หรอ คือเราไม่รู้อะว่า accent เราคืออะไร แต่เราเข้าใจว่า accent เราอะมันไปทางอเมริกันมากกว่าใช่ไหม มันไม่ British แน่นอนแล้ว it's not British คือเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าสื่อที่เราเสพเนี่ยส่วนมากมาจากฟากอเมริกันหมดเลย คือตอนเด็กๆเราก็ชอบฟังเพลงแบบ hip hop rap R&B พวกแบบ Ne-Yo Chris Brown อะไรเงี้ยเราฟังหมดเลยมันก็เลยอาจจะทำให้ accent เราอ่ะมันไป ฟากนั้นมากกว่า แต่ถามว่า accent เราเป็นแบบ Valley Girl เลยไหม Californian เลยไหม ก็ไม่นะ เรารู้สึกว่า accent เราไม่ได้ native เลย แต่คือเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่อยากให้ทุกคนให้น้ำหนักกับ accent ขนาดนั้น เพราะเรารู้สึกว่าอย่างบางคนอ่ะไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษ เพราะว่ากลัวว่า accent ของตัวเองไม่ดี เรารู้สึกว่าไม่นะ ไม่เกี่ยวทุกคน คือเราอ่ะโอเค ตอนเด็กๆยอมรับว่าเคยคิดแบบนี้ เคยคิดว่าถ้าจะพูดภาษาอังกฤษให้ดีต้อง accent ให้ดี ก็เลยฝึก เราก็ฝึก accent หรอ ไม่หรอก เราก็พยายามฝึกพูดตามคนที่เรารู้สึกว่า เออ เราชอบภาษาอังกฤษของเขา แต่พอเราโตขึ้นมา เราเคยไปเจอคนหนึ่งที่เราแบบ impress มาก คือ accent เขาเป็น accent ไทยที่แบบ neutral มากๆเลยนะ แต่ว่า content ที่เขาพูดออกมา มันแบบ เฮ้ย มัน impressive เว้ย แล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็เลยตั้ง mindset ใหม่ เรารู้สึกว่า don't care about the accent, care about what they actually put out for you and like care about the contents more than just an accent อย่าให้ความที่เรากลัวว่า accent ที่เราพูดออกไปอ่ะมันจะไม่ดีหรือว่ามันไม่น่าฟัง จีว่าเน้นที่การสื่อสารมากกว่า แล้วเดี๋ยวเรื่อง accent อะมันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้ หรือว่าพอเรา fluent ระดับหนึ่งอะ accent ของเราจะมาเอง แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลมากว่า เฮ้ย accent เราจะไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ เราไม่ได้แบบเป็น American accent นะ เราไม่ได้เป็นแบบ British accent. Doesn't really matter. I think what matters the most is what you put out, and I think that feeling comfortable with using the language in your own style or in your own accent is something that you should be more concerned about, and that's the only thing that can push you to use English more fluently. ข้อต่อมาค่ะ ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเลย เวลาพูดไม่มีความมั่นใจทำยังไงดีคะแล้วก็มาถามคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจระดับหนึ่งด้วยนะ คือเราเคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก คือเราอะมีแบบ stage fright เรากลัวมากๆว่าแบบ เฮ้ย เวลาเราพูดอะทุกคนฟังเราอยู่ สมัยก่อนอะเวลาเรียนในห้องครูเขาก็จะแบบมีการ popcorn reading มา ก็คือนักเรียนแต่ละคนก็อ่านกันคนละ paragraph ใช่ป่ะ แล้วเราอะกลัวมากเว้ย เรากลัวจนแบบ คืออ่านจนแบบเสียงสั่น เคยอ่านจนแบบเหงื่อแตกมือเย็นไปหมด แบบครูก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไร คือเราอะตอนนั้นอะเรากังวลมากว่า everybody in the class is like listening to me, everybody's like judging me จ้องผิด จ้องจับผิด พูดไม่ถูก ทุกคนอะจ้องจับผิดเราอยู่ว่าเราจะพูดคำนี้ผิดไหม เราจะออกสำเนียงถูกไหม เราจะแบบ pronounce ผิดหรืออ่านคำผิดอะไรอย่างงี้ไหม คือเรากังวลไปหมดทุกคน แต่พอแบบโตขึ้นมาเราเรียนรู้ได้ว่า ทุกคนอะไม่ได้แคร์เกี่ยวกับเรื่องคนอื่นขนาดนั้นเว้ย <laughs> คือเอาจริงป่ะทุกคนอะเขาสนใจแต่เรื่องตัวเอง เขาแคร์แต่เรื่องตัวเองเหมือนกับที่เราอะกังวลไปเองว่าทุกคนแบบแอบฟังเราอยู่ ทุกคนจะแบบจับผิดเรา ฉะนั้นเรื่อง confidence เนี่ยอย่าไปคิดมากว่าทุกคนแอบฟังเราอยู่ เรารู้สึกว่าพูดให้ตัวเองมั่นใจ เราพร้อมเมื่อไหร่พูดตอนนั้น อย่าฝืนตัวเอง อย่าไปแบบบังคับตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมทำไม่ได้สักที อย่าไปกดดันตัวเองขนาดนั้น เรารู้สึกว่าการพูดเนี่ยทำให้มัน natural หรือว่าเราอยากพูดเป็นภาษาอังกฤษเมื่อไหร่พูดเลย ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เรื่อง <laughs> tips ข้อนี้มันอาจจะ 20 บวกนิดนึงนะทุกคน คือเรารู้สึกว่าการที่เราได้มีแบบแอลกอฮอล์นิดนึงมันก็เป็นแบบ confidence boost ระดับหนึ่งเนาะ รู้สึกว่าอาจจะได้ช่วย เพราะว่าเวลาเราแบบกึ่มๆอะไรเงี้ย เราก็อาจจะแบบไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้กังวลเยอะขนาดนั้น ฉะนั้นก็ลองดู ลองใช้วิธีที่มันแบบ work กับตัวเอง อะไรที่มันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ก็เน้นทำอันนั้นมากขึ้นนะคะทุกคน ข้อต่อมาค่ะ ไม่มีเพื่อนให้คุยเป็นภาษาอังกฤษด้วยเลย จะฝึกยังไงดีเว้ยอันนี้ยาก เพราะว่าเราก็คุยกับเพื่อน เราแชทกับเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษ แต่บางทีก็มีหลุดแบบคาราโอเกะมาด้วยนะ คือเราจะใช้ทุกภาษากับเพื่อนนั่นแหละ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่รู้จะฝึกคุยหรือฝึกแชทกับใครจริงๆนะ ตอนเด็กๆ เราเคยใช้ Omegle อันนี้มันคือตัวนี้นั่นเองทุกคนรู้สึกว่าถ้าใครเล่น TikTok ก็อาจจะเคยเห็นแต่ว่าสมัยก่อนนะมันจะมีแบบ option ให้แชทคุยกับ stranger แล้วเราอ่ะก็ได้เพื่อนจาก Omegle เยอะแยะเลย แต่คือเป็นเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนคุย1ชั่วโมงคือเราก็จะถามแบบ "Hey, what are you doing? How are you?" โดยที่แบบเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร แต่ก็คือมันก็สนุกตรงนั้นแหละ คือเราอะพอเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครใช่ป่ะเราก็แบบกล้าพูดอะไรมาเลย แต่คือเราไม่ได้แบบเราไม่ได้รู้ใจเขาเราไม่ได้อะไรนะ แต่คือมันเป็น exercise หนึ่งที่ทำให้เราได้คุยกับเพื่อนต่างชาติ โดยที่เราแบบกล้าคุยมากขึ้น หรือว่าไม่กลัวว่าเขาจะมาแบบ judge อะไรเรา ถ้าเขาแบบพูดไม่ดีกับเราเมื่อไหร่ใช่ไหมเราสามารถ leave chat ได้ตลอดเวลา เราสามารถไปคุยกับคนอื่นได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเออ อันนี้แหละอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จีแบบแชทเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเริ่มใช้ภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กเนาะ คือเป็นเด็กแบบชอบ surf อินเทอร์เน็ตมาก หาทำไปเรื่อย แล้วก็แบบลองเล่นอะไรที่มันแปลกๆ ฉะนั้นลองใช้ Omegle นะทุกคน แต่ว่าคือตอนนี้มันอาจจะมีoption แบบวิดีโอ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันอาจจะน่ากลัวไปหน่อยสำหรับบางคน แต่เอาจริงๆว่า Omegle มันเป็นใครก็ไม่รู้ ฉะนั้นก็แอบกลัวเหมือนกันว่ามันมีเรื่อง scammer เข้ามา ฉะนั้นทุกคนลองใช้ด้วยวิจารณญาณที่ดี ไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกคนก็ลองใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็ระวังเรื่องนี้ด้วย โอเคมาค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว รู้สึกว่าจะเก่งภาษาอังกฤษได้ต้องมีคลังคำศัพท์เยอะๆ มีวิธีท่องคำศัพท์ไหม วิธีท่องคำศัพท์เหรอ สมัยก่อนอะคุณครูจะแบบมี vocab quiz ใช่ป่ะ ตอนแรกไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร แต่โอเค เข้าใจแล้วว่า ทุกวันนี้ถ้าอยากเก่งภาษานั้นจริง ๆ จะต้องมีคำศัพท์เยอะจริง ๆ เพราะว่าพอเรามีคำศัพท์เยอะ มันก็จะแบบพูดได้คล่องขึ้น หรือว่าเราสามารถจะสื่อสารได้เยอะขึ้น แต่ว่าถามว่าเราจะต้องมาแบบบังคับตัวเองให้เขียนเป็น vocab list ขนาดนั้นไหม เรารู้สึกว่าแล้วแต่คนเลย ส่วนตัวเราก็ทำเหมือนกัน เราเคยทำแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็นการ์ดแบบหน้าหลังอะ flash card เออ มันเรียกว่า flash cards เราเคยทำแบบหน้าหลังอย่างนั้นเหมือนกัน ซึ่งเรารู้สึกว่า เออ มันก็โอเค work เหมือนกัน หรือว่าบางคนอาจจะใช้ Quizlet นะคะ ลอง search เข้าไปใน Google ได้เลยว่าแบบ English vocab quiz แล้วก็ต่อด้วย Quizlet อะไรเงี้ย มันจะมีเป็นแบบฝึกหัด แล้วก็เป็น flash card มาให้ รู้สึกว่าสามารถเล่นจากตรงนั้นได้ แต่ว่าจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าอยากให้คล่องภาษาอังกฤษจริงๆ key ของมันคือการที่เราคิดเป็นภาษาอังกฤษ คือเราอาจจะไม่ได้อยากได้ vocab ที่มันเลิศหรูมากมาย เราอาจจะเริ่มต้นจาก vocab ง่ายๆ ในชีวิตประจำวันก็ได้ อย่างเช่นแบบ เอออะไรใกล้ๆดี อ๋อ โอเค เนี้ยเราเห็นอันนี้ใช่ไหมมันคือขวดน้ำมันคือกระติกน้ำใช่ป่ะ เราอะลองคิดดูว่าในภาษาอังกฤษเราจะเรียกมันว่าอะไร อย่างจีก็อาจจะเรียกว่าเออ my bottle of water ก็คือง่ายที่สุด basic ที่สุด แต่อย่างบางคนอ่ะเขาก็เห็นว่าโอเค มันเป็นกระติกน้ำที่เก็บความร้อนความเย็นได้นะ ก็อาจจะเรียกว่า thermos ก็ได้ หรือว่าแบบอย่างนี้ใช่ป่ะ สมมติโทรศัพท์หาไม่เจอ ก็อาจจะพูดประมาณว่าแบบเออ where's my phone เงี้ยเราก็ได้คำศัพท์มากมายแล้ว คือเราลองแบบสร้างภาษาอังกฤษใน environment ของเราก่อน คือมันอาจจะเริ่มจากที่ตัวเรานิดนึงเนาะ คือ ทุกๆอย่างอะในภาษาอังกฤษมันมีคำศัพท์ของมันอยู่แล้วแหละ ฉะนั้นจีรู้สึกว่าการสร้าง environment ง่ายๆ ให้ตัวเองได้ใช้ภาษาอังกฤษนะก็คือมองไปรอบตัวเลย แล้วก็ลองชี้ดูว่า เนี่ย อันนี้ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร ส่วนมากเรารู้คำอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ถูกไหม ถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยๆ เราก็อาจจะลืมได้ แต่ว่าถ้าเราลองแบบrelate ภาษาอังกฤษกับสิ่งของนั้นดูแล้วรู้สึกว่ามันจะง่ายขึ้น อย่างเช่นแบบ where's my bag, the chair, the phone เริ่มจากอะไรที่มัน basic ก่อนเลยทุกคนอย่าไปแบบ คิดว่าเฮ้ยจะต้องใช้คำศัพท์ที่มันสวยๆ หรือว่าคำศัพท์ที่มันแบบยาก advanced มากรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะจริงป่ะทุกวันเนี้ยที่ใช้ภาษาอังกฤษอยู่ก็ใช้ภาษาอังกฤษที่ basic ทั้งนั้นเลยไอ้พวกคำ advanced อะเราจะเก็บไว้ใช้กับ essay หรือว่าอะไรที่มัน academic จริงๆ เท่านั้นนะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราใช้คำ basic ก็ง่ายต่อชีวิตดี แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบ exercise ง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ทุกวันด้วย แล้วก็ไม่ได้กดดันกับตัวเองขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วกับการตอบคำถาม Q&A ต่างๆ เกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษ การใช้ภาษาอังกฤษของจีนะคะ พูดอีกครั้งขอย้ำอีกครั้งว่าอันนี้เป็น personal tips จริงๆนะ แล้วก็อันนี้เป็น opinion ของเรา แล้วก็เราอะฝึกใช้วิธีนี้มาตลอด แล้วเรารู้สึกว่ามัน work สำหรับเรา ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนฟังนะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่มีเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่ามี tips and tricks ดีๆ ที่แบบอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สามารถส่ง DM เข้ามาในแบบ IG ของ จีได้เลย หรือว่าสามารถเขียนคอมเมนต์ใน YouTube ข้างล่างได้เลยเนาะรู้สึกว่า KND Studio มันก็เป็น community ที่อยากให้ทุกๆคนได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็พัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ ผิดถูกยังไงเราไม่ว่ากันเนาะเรารู้สึกว่าแค่ได้แชร์กันมาเป็นภาษาอังกฤษเนี้ยก็รู้สึกว่าดีมากๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วอ่ะรู้สึกว่าเราสามารถพูดเรื่องนี้ได้อีกเยอะมากมาเลย ถ้าใครชอบ episode อย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe KND Studio ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ที่แบบ launch ออกมาอีกเยอะมากๆเลย อยากให้ทุกคนแบบกดติดตามแล้วก็กดแบบ notification bell ไว้จะได้ไม่แบบ miss out any new contents เริ่มพูดภาษาสลับกันแล้วงงตัวเองมากเลยตอนนี้วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ